บอสมีเรื่องจะเล่าให้บอสฟังแหละเต็มไปหมดค่ะบอส
มันแน่นอนอยู่แล้ว
กองเป็นภูเขาเรากาบอสขาแบบ ฟังแล้วดีใจดีใจบริษัทเราต้องรวยแน่ๆเลยค่ะบอสขา
แน่นอนอยู่แล้ว
เออ
เก๋ๆ
ไอ้หนูเอ้ย
อะไร
ค่ะ
ไปเอาข้าวต้มมาได้เลยลูกเอ้ย
เอาข้าวต้มมาทำไมอ่ะ
ว่าใครเอาปลาเค็มมาแน่ๆเลย
อะไรนะคะฮัลโหลฮัลโหล คุณแดงคะฮัลโหลโอ้ยไม่ได้ยินเลยค่ะคุณแดงคะคุณแดงคะค่ะ แล้วไว้คุยกันนะคะ
เออเสือหลดอ่ะ
โอ้ยขอบคุณเลย
อ๋อ
เดี๋ยวก็ได้ขมำหรอก
อ๋อค่ะ
เออคุย
ค่ะคุณแดงค่ะแล้วคุยกันนะคะสวัสดี
อุ้ยตาย
เฮ้ย
ค่ะ
คุยกับคุณแดงทุลางเปรมปี
อ๋อคุณแดงแหนมเนืองอะค่ะหนูโทรสั่งแหนมเนืองให้พี่ๆกินกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรคะอะไรคะ
แหม อะไรอ่ะ เฮ้ย รถมาหมู เป็นไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรคะ
น่ะโอ้โหโทรศัพท์เข้า
โทรศัพท์
เอา คอมคอม เป็นไงดังโอ้ดังใหญ่แล้วนี้ทุกช่องเลยนะ
รอทุกช่องเลย
โอ้เอาไม่อยู่จริงปีของเรานะ
เออเออ
เออดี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 
ไอ้โดมเพื่อนข้ายีสบายดีไหมล่ะ
เลิก เลิกคุยดีกว่าเดี๋ยวผิดใจกัน
เออเราจะเลิกตั้งแต่คำแรกแล้วนะ